อืม
สั่งลูกอ๊อดเขามา
จ้ะ ก็มาเพาะเป็นลูกกบเนาะ มันก็สิค่อยเป็นโตขึ้นเรื่อย
แม่น
ตัวยังเป็นลูกฮวกอยู่ก็มีนั่นพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ เทคนิคในการหาเงินข้างบ้านหลังบ้านนี่ก็ ห่วยว่าแม่นพอได้ใช้ญ้อนอยู่บ่น้องตา เอ้า
ค่ะ
รายได้เว้าให้พี่น้องเราฟังแหน่
ช่วง ช่วงนี้มัน มันตกอาทิตย์ อา อาทิตย์ละห้าพันอยู่
ขายลูกกบนี่บ่
แม่นจ้ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮามาเบิ่งฟาร์มกบฟาร์มปลาจ้ะ น้องเพิ่นเลี้ยงในพื้นที่บ่หลายเด้อพี่น้องหลังบ้านน้อยๆ ก็สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวได้แล้วจ้ะ เพิ่นเลี้ยงเทิงปลาเทิงกบ เลี้ยงแบบใส่กระชังบกพี่น้องบ่ได้เฮ็ดบ่อแบบดีดอกจ้ะนี่ ไปเบิ่งว่าเพิ่นลงทุนหลายปานใดเนาะการตลาดเป็นจั่งใดจ้ะ ไปหาน้องตาจ้ะ เจ้าของฟาร์มเพิ่น น้องตาสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้เลี้ยงมาโดนแล้วบ่น้องตากบปลานี่
ปีนี้จะเข้าปีที่สองแล้วค่ะ
ปีที่สอง
ค่ะ
โอ้ เริ่มต้นที่แรกเราเลี้ยงหลายบ่กบนี่
เริ่มต้น
เอากบก่อน
เริ่มต้นที่แรกซื้อลูกกบมาเลี้ยง
ซื้อลูกกบมาเลี้ยง
ซื้อ ลงทุนซื้อลูกกบมาเลี้ยงหกพันตัว
หกพันโต
แต่กี้บ่ออยู่ข้างบ้าน
อืม
บัดก็เอาแม่พันธุ์ ซื้อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์นำฟาร์มใหญ่จากศรีสะเกษมา
โอ
มาล้องเพาะเบิ่ง
จ้ะ
แม่พันธุ์เพิ่นส่งตอนนั้นเพิ่นให้คู่ละสามร้อย
คู่ละสามร้อย
คู่ละสามร้อย เลยลองเอามาสิบตัว
อ๋อ
สิบตัวมาลองสมเบิ่ง
จ้ะ
ปี ปีกายนี่ก็ยังบ่ทันได้ บ่ทันได้ทุนคืน
อืมอืมอืม
บ่ทันประสบความสำเร็จ
จ้ะ
แต่ว่ามันเป็นความรู้
อื
แม่น
ม อืม
ไปหาเพิ่น ไปหาเจ้าของฟาร์มใหญ่ที่อยู่ศรีสะเกษ เพิ่นก็แนะนำวิธีเพาะ
อืม
วิธีดูแล
จ้ะ
ลูกอ๊อดตอนน้อย แล้วก็ตอนใหญ่
อืม
จนมาฮอดลูกกบ
อืม
ช่วงลูกอ๊อดกำลังกัดหางจะเป็นลูกกบ
จ้ะ
จะมีวิธีดูแลของเพิ่น เพิ่นก็แนะนำมา
อืม
ก็เลี้ยงมาตลอด
ก็ครบ
ครบ แม่น บาดพอตกมาปีนี้
อืม
แม่พันธุ์มีของเจ้าของเอง
จ้ะ ทางนี้สิเป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์สิแยกไว้ต่างหากบ่น้องตากับพ่อพันธุ์
แม่น แม่พันธุ์ แม่พันธุ์แยกไว้ต่างหากค่ะ
คนละบ่อเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
นี่แม่พันธุ์ของเจ้าของเอง
เป็นกบพันธุ์ใดน้องตานี่
ตัวนี้จะเป็นกบนา
กบนาเฮาเนาะ
กบนา กบดำ
กบดำโอ
แม่น
้
จะมีบางตัวที่มันเป็นกบจานผสมมา
จ้ะ
กบจานจะเป็นสีเหลือง
โอ้เพิ่นเอิ้นกบจานบ่สีเหลืองนี่
แม่นจ้ะ
อืมบาดการเลี้ยงในบ่อผ้าใบจั่งซี้กับเลี้ยงในบ่อดินข้อดีข้อเสียต่างกันจั่งใดน้องตาได้ทดลองเบิ่งบ่
บ่ บ่อดินดีกว่า
บ่
ใหญ่ไว
ใหญ่ไว
แม่น
อืม
บ่อ บ่อนี่ก็ดีอย่างหนึ่ง คือเวลาเราเปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนง่าย
เปลี่ยนน้ำง่าย รักษาง่าย
สะอาดพร้อมเนาะแนมเบิ่ง
สะอาดพร้อม แม่น บ่อดินเปลี่ยนน้ำยาก จะมีกลิ่นสะสม
โอ
แต่ว่าหั้นกบจะบ่ค่อยเป็นโรค
้ อืมอืม
แม่น
ถ้าเลี้ยงแบบนี้กบมันมีปัญหาบ่เป็นโรคบ่
มีคือกันค่ะ
บ่
จะเป็น จะเป็นแผล
อืม
จะเป็นแผลนี่ตามปากก็จะมีแผล
จ้ะ โอ้
บานถูก มีถูกฝนหนักหนักจะเป็นตาขาว
บ่
ตาขุ่น ตาขาว ถ้าเป็นตาขาวให้จับแยกออกจากหมู่ ถ้าคือเป็นตาขาวปั๊บจะแยกออกต่างหากเลย
อืม
เอาออกจากกันเลย
จ้ะเดี๋ยวมันสิติดหมู่บ่โอ
แม่น จะติดหมู่
้
มันก็จะลามไปเรื่อยเรื่อยรักษาบ่หาย
อืม จักโตน้องตาในบ่อนี่
อยู่นี่ประมาณสองร้อยค่ะ
สองร้อยโต
ค่ะ แม่พันธุ์
อืมแม่พันธุ์สองร้อยโต
จ้ะ
กะสิหมุนเวียนแม่นบ่เวลาสม
แม่นจ้ะ หมุนเวียน
เอาลงเทื่อละจักโต
เอาลงบ่อละห้าสิบ
บ่ละห้าสิบ
แม่น
แม่ห้าสิบผู้เด้
แม่ห้าสิบ ผู้ต้องหกสิบ
ต้องหกสิบ
แม่น
ผู้ต้องลื่นไปเนาะ
ต้องผู้ ตัวผู้ต้องหลายกว่า เพราะว่าลาง
เออ
ลางเทื่อตัวผู้มันบ่เก่ง
อืม
กอดตัวแม่บ่ได้ ตัวแม่บ่ให้กอด
โอ้
ตัวแม่สลัดถิ้มจั่งซี้
จ้ะ
ต้องมีตัวผู้ตัวใหม่มา มาแทน
อืมแม
ปกติปกติแม่พันธุ์จะไว้ในปอก
่ บ่
แม่น นี่ว่ามัน มันเริ่มจะเบิดฝนแล้ว เลยเอาออกมา
อื
เพื่อแล้งนี่
ม
เพื่อหนาวนี่ หนาวมาฮอดก็เอาเฟืองใส่ เอาน้ำออกแล้วเอาเฟืองใส่ กบจะจำศีล
บ่
จะบ่กินหัวอาหาร
บ่เราบ่ต้องให้หัวอาหารแม่นบ่
บ่ บ่ให้
จากเดือนใดไปน้องตา
หนาว
ว่าแต่อากาศหนาวเริ่มหนาว
เริ่มหนาวพฤศจิกา แม่น
โอ้อุ้ยได้ความรู้อีกแล้วพี่น้องเพราะว่าพ่อใหญ่ไส้เลาเกลืออยู่เบิดปี
<laughs> เกลือก็กิน
บ่
จำศีลยามกลางคืนน่ะเพิ่นจะออกมากิน แต่ว่ายามมื้อเช้าบ่กิน
อืมอืม
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ออกมา
บ่
แม่น
เราเราต้องให้อาหารคือเก่าแม่นบ่
จำศีลหนูให้อยู่ ให้แต่ยามมื้อแลงแต่ว่าบ่
ให้แต่ยามมื้อแลงอืม
บ่ให้หลายเพราะว่ายาม ยามมื้อเช้าเพิ่นบ่ค่อยออกมา
บ่
จะออกมาแต่ยามมื้อแลง
โอ้โอ้ก็ยังให้อาหารอยู่เนาะ
ก็ยังให้อาหารอยู่
จ้ะแต่ว่าเราต้องเอาเฟืองมาใส่เอาน้ำออกแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ
เอาเฟืองมาใส่เอาน้ำออก
้ บาดนี้แม่พันธุ์ห้าสิบตัวพ่อพันธุ์หกสิบตัวเฮาสิได้เป็นฮวกจักโลน้องตา
เป็นฮวกจักโล
อืม
ตอนนั้นเคยเคยสมใส่บ่อ บ่อเจ็ดเมตรนี่
อืม
บ่อเจ็ดเมตรจะได้ฮวกอยู่ประมาณสิบกว่าโล
สิบกว่าโล
แม่น
เฮาขาย
ที่ ที่เหลือจากการตายจากหยังแล้วประมาณสิบโลได้อยู่
สิบโลเนาะ
แม่น
บาดนี้เฮาขายเป็นฮวกหรือเฮาขายเป็นลูกกบ
เพิ่นมาซื้อหนูหนูหนูจะแยกออก
อืม
จะคัดก็คือเวลามันได้ไซส์แล้วหนูจะคัดออก ตัวใดที่เป็นขาก่อนก็เอาไว้เฮ็ดลูกกบ
อืม โอ
ตัวใดยังยังบ่ทันเป็นขายังตัวน้อยอยู่ก็แยกมาไว้ท่าให้ไปใส่เบ็ด
้ อืม
ให้รุ่นไปใส่เบ็ดไป
เพราะว่าฮวกมันสิใหญ่บ่พร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นฮวกมันจะแตกไซส์
แม่นเนาะน้องตาเนาะ เพราะว่ามันแตกไซส์อยู่แล้วจ้ะ
เพราะว่าหนูเฮ็ดเฮ็ดบ่ทันเก่งเฮ็ดบ่ทันเก่ง
โตใดมันกินเก่งมันใหญ่ มันก็สิเป็นขาก่อนเนาะ
แม่นตัวใดมันใหญ่กินเก่งก็จะเป็นขาก่อน
อืม อืม
ตัวนี้ปลาดุก
ตัวนี้ปลาดุกพันธุ์ใดน้องตานี่
ตัวนี้ปลาดุกรัสเซียค่ะ
รัสเซีย
แม่นจ้ะ
อันมันมีจักสายพันธุ์ปลาดุกตามที่เราเคยเลี้ยง
ที่เคยเลี้ยงจะมีรัสเซีย มีปลาดุกยักษ์ แล้วก็บิ๊กอุย
สามสายพันธุ์เนาะ
จ้ะ
พันธุ์ใดตลาดต้องการสูงน้องตา ว่ากินแซ่บเนี่ยนะ
ว่ากินแซ่บคนส่วนหลายจะกินรัสเซีย
รัสเซียบ่
แม่นใหญ่ไว
ใหญ่ไว
เลี้ยงง่ายใหญ่ไว
จักเดือนเฮาได้ขายรัสเซียนี่
ประมาณเดือนกว่าๆบ่ถึงสองเดือนแม่น
เดือนกว่าๆโอ
ปลาปลาดุกรัสเซียใหญ่ไว
้ อืม
ใหญ่ไวใหญ่ไวที่สุดที่เคยเลี้ยงมา
ใหญ่ ใหญ่ไวที่สุด มันสิคล้ายๆปลาดุกนาเฮาบ่สีสันมัน
กำลังจะไปอีก
ไปหาเห็ดบ่นั่น
ไปหาเห็ดปวก
อู้ให้ไปนำแน่
<laughs>
<laughs> อันนี้เลี้ยงจักเดือนแล้วน้องตานี่บ่นี่
บ่อนี่กำลังเอาลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งจ้ะ
ป้าด
เพราะว่าบ่ได้สมเอง
โอ้ซื้อลูกซื้อพันธุ์เพิ่นมาบ่
ซื้อ จ้ะซื้อพันธุ์เพิ่นมา
ขายเพิ่นขายจั่งใดเพิ่นส่งให้จั่งใด
เพิ่นส่งให้ตัวนี้รุ่นนี้นี่ตัวละบาทยี่สิบตังค์
บาทยี่สิบตังค์
แม่น
บ่อเจ็ดเมตรนี่
เจ็ดเมตร
กว้างโอ้ยาวเจ็ดเมตรกว้างสามเมตร
กว้างสามเมตร
สามคูณเจ็ด
จ้ะ
ปล่อยจักโตได้จักโต
ลงนี่สองพันสามร้อยแปดสิบตัว
สองพันสามร้อยแปดสิบโตมีตายนำบ่
แม่นตายค่ะ
ตาย
ตาย แต่ว่าตัวตายก็บ่ได้เก็บออกเพราะว่า ปลาดุกมันกินเนื้อเนาะมันก็กินหมูกินมวลมันตายเอง
โอ้ มันเป็นอาหารให้กัน
จากกบที่ตายที่เป็นแผลกัดกันตายหนูก็มาสับๆโยนให้ปลาดุกกิน
อืม แต่ว่าต้องสับก่อน
แม่นต้องสับก่อน
เป็นโตโคโลมันก็บ่กินแล้วเนาะ
แม่นคันเป็นฮวกนั่นกินเลย
บ่
โยนฮวกที่มันตายนั่น
อืม
เอามาโยนลงให้ก็กินเลย
บ่
จ้ะ
อันนี้คือเดือนกว่าๆเราก็ได้ขายแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
บาดนี้การตลาดน้องตานี่ทางใดแหน่มาแต่ทางใดแหน่
การตลาดจะมี แม่ค้าอยู่ตามบ้านนำบ้านนี่มีสองเจ้า
อืม
แล้วก็มีอยู่นาจานเจ้าหนึ่ง
เพิ่นมารับ อืม
แล้วก็จะมีอยู่น้ำยืนสอง
อืม
มีสองคนอยู่น้ำยืนสามคน
โอ
ผู้ผู้ที่สามนี่เพิ่นเพิ่นเริ่มเลี้ยงเอง
้ อืมอืม
เพิ่นเลี้ยงเองเพิ่นลงลูกอ๊อดเอง
จ้ะ
เฮ็ดลูกกบเอง
อืม
ก็เลี้ยงให้มันใหญ่เองถ้าเพิ่นบ่ทันเพิ่นก็มาหนูไปพักไว้เลี้ยงคือกัน
อืม โอ้
เอากบเนื้อไปพักไว้เลี้ยง
เพราะว่ามันก็ใช้เวลาอยู่เนาะในการเลี้ยงกบ
แม่นจ้ะ
ปานนี้ถามเรื่องกบบัดนี้ โอ้เดี๋ยวถามเรื่องราคาอันปลาดุกก่อนส่งขายโลจักบาท
ปลาดุกแม่ค้ามารับโลละหกสิบ
โลละหกสิบ
จ้ะ แต่ว่าหนูขายนำบ้านนี่ขายโลละแปดสิบ
โอ้ขายย่อยๆบ่
จ้ะขายย่อยๆแต่ว่านำบ้านเราเพิ่นก็หากินเองได้เนาะเพิ่นก็บ่ค่อยซื้อกินปานใดส่วนน้อย
อืม อืมอืม ส่งส่งเอาง่ายกว่าเนาะ
ส่งเอาง่ายกว่าเพราะ
เอาคืนรอบเดียวเลยบ่น้องตาถ้าแม่ค้ามารับ
บ่จ้ะแล้วแต่เพิ่นมาเพิ่นสั่งเอาสิบโลยี่สิบโลแล้วแต่เพิ่นลางเทื่อเพิ่น้
โอ
เพิ่นยังหลายเพิ่นก็เอาบ่หลาย จ้ะ
อืมจ้ะ
แล้วแต่ตลาดคือกัน
เพิ่นเอาไปขายอีกทอดหนึ่งเนาะ
จ้ะ
กะ คุ้มทุนบ่น้องตาถามตรงๆนี่ล่ะอันสำหรับปลาดุกเราเห็นกำไรบ่
ปลาดุกคุ้ม
คุ้ม
คุ้มค่ะ
โอ
บ่บ่อนั้นลงตัวละบาท
้ ไส
ลงตัวตัวละหนึ่งบาท แค่สามร้อยเงิน
สามร้อยเงินสามร้อยบาทเนาะ
สามร้อยเงินแม่นจ้ะ
จ้ะ
ขายไปแล้ว ขายไปแล้วสี่รอบ
สี่รอบ
แม่นรอบละสามร้อย ก็พันกว่า
พันกว่า
แม่น
บาทนี้หักค่าหัวอาหารเราออกนำ
หัก หักค่าหัวอาหารนี่แต่เลี้ยงมานี่เบิดแค่สอบเดียวสอบละสี่ร้อยกว่าบาท
เฉพาะบ่อนี่บ่
แม่นจ้ะ
หัก
สองเดือน
สองเดือนเราเป็นกำไรเท่าใดน้องตาเอาเฉลี่ยออกให้แหน่สำหรับบ่อนี่
ตอนนี้ หัวอาหารสอบละสี่ร้อย
อืม
สี่ ตีไปสี่ร้อยห้าสิบ
เออเออ
ค่าปลาดุกอีกสามร้อย
จ้ะเป็นเจ็ดร้อยเนาะ
เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
แม่นหักออกจากพันสอง
เจ็ดร้อยห้าสิบ
สี่ร้อย
โอ้มันก็เหลืออยู่ได้เนาะ
แม่น
เหลือ
นี่ยังบ่ทันหมด
จ้ะยังบ่ทันเบิด
นี่ยังบ่ทันหมด
โอ้
ยังบ่ทันหมด
อืมอืม บาดนี้บ่อนี่เด้เราเฮ็ดเองบ่รึเราซื้อมา
เย็บเองจ้ะเย็บเอง
หยิบเองโอ้เข้าท่า
จ้ะนี่ใส่ปีที่สองแล้ว
บ่
เริ่มจะผุพังไปแน่ก็มี
อืม ได้เฮ็ดขายนำบ่น้องตาเผื่อมีผู้สนใจบ่อนี่
ลง เฮ็ดขายค่ะ เฮ็ดขาย
ให้เพิ่นติดต่อมาทางใดสมมุติเพิ่นอยากได้บ่อนี่นะ
อ๋อ ติดต่อเบอร์โทรก็ได้ค่ะ
เบอร์โทรก็ได้
ค่ะ
อ้าว
ศูนย์แปดแปด
จ้ะ
สามสี่สี่หนึ่ง
จ้ะ
สามห้าหนึ่งค่ะ
จ้ะ ก็สอบถามราคาเพราะว่ามันมีหลายขนาดเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่พื้นที่
แล้วแต่พื้นที่
ตัวนี้ประมาณเมตรคูณ
ตัวนี้เมตรเมตรห้าสิบคูณสามเมตร
เมตรห้าสิบคูณสามเมตร
จ้ะ
เลี้ยงได้สามร้อยโตเนาะสำหรับปลาดุก
บ่ทันแน่นสามร้อยแม่นบ่ทันแน่น
บ่ทันแน่นแม่นบ่ ได้สูงสุดเท่าใดน้องตาถึงห้าร้อยบ่
กะคาดว่าจะห้าร้อย
เนาะ
แม่น
ถ้าอยากให้น้องตาแนะนำแหน่ว่าควรสิเลี้ยงแบบใดสำหรับผู้ที่เลี้ยงไว้ขายเป็นพันธุ์ใดดี
เลี้ยงปลาดุก
มันสิใหญ่ไวนะ
ปลาดุกรัสเซียดีกว่า
รัสเซียดีที่สุดเนาะ
ใหญ่ไว
ใหญ่ไว
จ้ะ
โอ้
เปิดให้เบิ่งก็ได้
ทางนี้สิเป็นกบน้อยพี่น้องเห็นบ่เนาะ กบน้อย โอ้ ตัวนี้สิเป็นกบน้อยเพาะเองแม่นบ่น้องตานี่
จ้ะ เพาะเอง
อืมพี่น้องหลายแฮงนี่ เห็นบ่น้อรุ่นนี้สิขายตัวจักบาทน้องตานี่
รุ่นนี้ประมาณอีกจักสามสี่มื้อจะขายตัวละหนึ่งบาท
ตัวละหนึ่งบาท
ค่ะ
โอ้ ถึงพันตัวบ่นอนในนี้เนาะ
บ่ถึงจ้ะ
บ่ถึงเนาะ
บ่ถึง
อันนี้คือ
จากลูกอ๊อด ลูกอ๊อดสิบโล
จากลูกอ๊อดสิบโล
แม่น ขายมาเรื่อยๆแม่น
ขายมาเรื่อยๆ
ลงลูกอ๊อดสิบโล สิบโลมันก็ตกพันกว่าบาท
อืม
สั่งลูกอ๊อดเข้ามา
จ้ะก็มาเพาะเป็นลูกกบเนาะ มันก็สิค่อยเป็นโตขึ้นเรื่อย
แม่น
ตัวยังเป็นลูกฮวกอยู่ก็มีนั่นพี่น้อง
ค่ะ
โอ้ เทคนิคในการหาเงินข้างบ้านหลังบ้านนี่ก็ห่วยว่าแม่นพอได้ใช้ญ้อนอยู่บ่น้องตา เอ้า
ค่ะ
รายได้เว้าให้พี่น้องเราฟังแหน่
ช่วง ช่วงนี้มัน มันตกอาทิตย์ อา อาทิตย์ละห้าพันอยู่
ขายลูกกบนี่บ่ โอ
แม่นจ้ะ
้
เทิงรวมเทิงลูกกบ รวม รวมเทิงกบเนื้อนำ
กบเนื้อนำ
ค่ะ
กบเนื้อนี่น้องตาขายโลจักบาท
กบเนื้อหนูขายส่งแม่ค้าโลละร้อย ขายย่อยนำบ้านนี่โลละร้อยห้าสิบ
อืม จ้ะ
จ้ะ
บ่พอขายแม่นบ่
บ่พอขาย
โอ้ยพี่น้อง
ต้องไปรับทางอื่น รับทางฟาร์มใหญ่ทางศรีสะเกษเพิ่นมาคือกัน
โอ้
ค่ะ เอามาหมุนเวียนให้ฟาร์มเจ้าของมีสินค้ายังขายตลอด ลูกค้ายังเข้าตลอดจั่งซี้นะ
โอ้ คันซั้นมันสิบ่ต่อเนื่องเนาะ
แม่นจ้ะ คันซั้นสิบ่ต่อเนื่อง
นี่คือ เป็นแม่ค้าแต่ก็ต้องเฮ็ดแนวนี้เนาะ
จ้ะ
คันซั้นเดี๋ยวลูกค้าหนีจากเราเบิด
แม่น
มาถามกบก็บ่มีกบขายพัดสิว่า
ถ้าโทรมาก็
อืม
ต้องมี ต้องมีให้ตลอด เพราะว่าเพิ่น
โอ
เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิเอานำเราแล้ว
้ จ้ะ เพิ่นสั่งมาเทื่อละหลายโลบ่น้องตา
สั่งกบ หนู ถ้าช่วงนี้หนูเฮ็ดเองบ่ได้หนูก็รับเขามาอาทิตย์ละร้อยโล
บ่ รับมาเสริมไว้
จ้ะ
โอ้
เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ด เฮ็ดลูกกบบ่พอได้เลี้ยงเป็นกบเนื้อญ้อน
อืม
เพราะว่าลูกค้าเพิ่นต้องการกบน้อยหลาย
จ้ะ
คนที่มาจากกรุงเทพเพิ่น เพิ่นจะเป็นมือใหม่ เพิ่นอยากเลี้ยง
โอ
อ้ยากเลี้ยงมาอยู่บ้านแล้วบ่มีหยังเฮ็ด
อืม
เพิ่นก็เอาไปเลี้ยง เลี้ยงใหญ่แล้ว เพิ่นเอามาขายคืน หนูก็รับซื้อ
บ่
เพราะว่าหนูก็เอาไปขายส่งต่อให้แม่ตะ
บาด
แม่ค้าในตลาดอีกเทื่อหนึ่ง
อืม เป็น ส่ำว่าเป็นสื่อกลางให้นำ
แม่น
ก็คือก็สิ
เฮ็ดให้ชาวบ้านเรามีรายได้นำคือกัน
โอ้ ก็ดีเดะเนาะ
แม่น
ใครกว่าไป เอาไปเลี้ยงแล้วร่องรอยบ่มีหม้องขาย
แม่น ครับ ลางคนเพิ่นเลี้ยงเพิ่นก็บ่กินก็มีเดะ
แม่นแม่นเห็นหลายคนอยู่
เพิ่นเลี้ยงเลี้ยงแบบว่าเพื่อความสุขความสบายใจจั่งซี้นะเลี้ยงไว้เบิ่งแม่น
อืมพอได้เบิ่งจ้ะ โอ้เข้าท่าอยู่
เพิ่นบ่กินเลี้ยงใหญ่แล้วเพิ่นก็เอามาขายคืน หนูก็รับซื้อ
อืม
เพิ่นก็ซื้อกบน้อยหนูไปอีก
จ้ะ โอ้
หมุนเวียนกันอยู่จั่งซี้ล่ะ
จ้ะ
จ้ะ
ดีหลายพี่น้อง สิมีหลายหลายรุ่นเนาะน้องตาเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะพี่น้องพื้นที่หลังบ้านใช้พื้นที่หลังบ้านให้เกิดประโยชน์ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเพิ่นเลยเนาะ
จ้ะ
ก็พอได้อาทิตย์ละห้าพันว่าซั้น
อาทิตย์ละห้าพัน
ส่ำนี้ก็พออยู่ได้เดะเนาะน้องตาเนาะอยู่บ้านเรา
ค่ะ พออยู่ได้ จ้ะ
โอ้ แฟนเพิ่นก็ซ่อมรถอยู่หน้าบ้านพี่น้อง พอได้ใช้ตื่มกัน ปลาดุกก็แนะนำเป็นพันธุ์รัสเซียเด้อพี่น้องเด้อบ่ก็เฮ็ดสั่งเอานำน้องเพิ่นก็ได้เนาะน้องตาเนาะ
ค่ะ
จ้ะก็ราคาก็สอบถามมาได้จ้ะก็สิมุงผ้าให้แน่เนาะกันแดดกันร้อนแม่นบ่
กันแดดกันร้อนกันนกนำ
จ้ะ อืมถ้าเลี้ยงก็อยากให้เลี้ยงทั้งสองอย่างเพราะว่าแม่ค้ามาก็พอมีตัวเลือกแม่นบ่
จ้ะ เพิ่นก็เอามาเอาทั้งสอง
อืม
ค่ะกินแต่กบหลายคนส่วนมากก็เบื่อ
แม่น
ก็กินปลานำจั่งซี้นะ
จ้ะโอ้มีแผนว่าสิขยายบ่ออีกบ่นี่น้องตานี่
จ้ะ ปีนี้
จ้ะ
ปีนี้บ่ทันเฮ็ดแต่ว่าปีหน้าลงมาอยู่นา
ไปไปเฮ็ดเต็มรูปแบบเลยเนาะ
ไปเฮ็ดอยู่นาเจาะน้ำเจาะบาดาลไว้อยู่นา
เออ จ้ะต้องมีระบบน้ำพร้อมเด้เนาะ
จ้ะ
เพื่อเพราะว่าได้เปลี่ยนน้ำเรื่อยๆบ่
กำลังกำลังเฮ็ดเรื่องเฮ็ดเรื่องไปขอ อั่น ขอไฟฟ้าเข้านา
อืม
ก็บอกรถมาเจาะบาดาลให้
จ้ะ
จ้ะ
<laughs> ก็เตรียมพื้นที่ไว้พี่น้องผู้ใดสนใจเนาะน้องตามี
เตรียมพื้นที่ไว้
เฟซบุ๊ก บ่
มีเฟซบุ๊ก
เพื่อ มีพี่น้องเฮาอยากส่องเรื่องเลี้ยงกบเลี้ยงหยังได้ลงไว้บ่
มีค่ะ มีค่ะ
โอ้ชื่อเฟซว่าจั่งใด
เฟซบุ๊กจีราพรมูลมั่ง
จ้ะ
เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้ยจะแนวใดเนาะบัดนี้
J E E R A P O R N ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
โอ้ทางนี้สิเป็นฮวกพี่น้องนี่ล่ะพื้นที่ส่ำนี่ล่ะสามารถสร้างรายได้ให้ได้พี่น้องเอ้ยขอแค่กล้าลงมือเฮ็ดเนาะน้องตาเนาะ
ค่ะ
กล้าแล้วก็ศึกษาต่อไปเรื่อยๆ
ปี ค่ะ
ปีแรกก็สิเป็นกำลังอยู่ในช่วงศึกษาคือว่าเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็ความรู้หลายแล้ว
มันเป็นความรู้
อืม
ปีแรกคือความรู้ของเราได้กำไรหรือบ่นั่นคือความรู้นั่นคือประสบการณ์
จ้ะ เออจ้ะ
แม่น ปีสองจั่งลองใหม่
ลองใหม่
เพราะว่าปีแรกเรารู้แล้วว่าเส้นทางนี้เราต้องเฮ็ดจั่งซี้
เออ
ปีหน้าเราก็ลองอีก
เออ
ลองอีกแล้วก็ตั้งใจกับมัน
ตั้งใจกับมัน
แม่นค่ะ
ประสบความสำเร็จแน่นอนเนาะ
ประสบความสำเร็จค่ะ
เออส่ำนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องเห็นรายได้แล้ว
จ้ะ
ก็สำหรับบ้านเฮาก็ถือว่าโอเคเลยล่ะส่ำนี้แม่นบ่ถึงว่าหลักแสนคือเพิ่นเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็พอเลี้ยงครอบครัวได้พี่น้อง
แม่น
จากพื้นที่หลังบ้านหน่อยๆก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องเฮามาเบิ่งฟาร์มกบฟาร์มปลาแบบพอเพียงของน้องตาจ้ะมือใหม่ก็ว่าได้เนาะแต่ว่าประสบความสำเร็จเลยล่ะพี่น้อง
ค่ะ
ก็ขอบคุณน้องตาหลายๆจากคลิปนี้จ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮวกก็ยังมีพี่น้องเพาะจากฮวกไปเป็นลูกกบลูกกบก็ได้ขายกบเนื้อก็ได้ขายปลาก็ได้ขายพี่น้องก็ศึกษาไปนำจ้ะเรียนรู้ไปนำก็สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวเฮาได้สบายๆพี่น้องขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะสวัสดีจ้ะ